สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงวง LE SSERAFIM นะครับที่ในตอนนี้นั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะปล่อยทีเซอร์สมาชิกออกมาให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้ดูกันแล้วนะครับสำหรับสมาชิกคนแรกที่ทางค่ายนั้นเนี่ยปล่อยออกมานั้นก็คือซากุระนั่นเองนะครับสาวญี่ปุ่นของเรานั้นถูกปล่อยทีเซอร์ออกมาเป็นคนแรกของวงนะครับและ LE SSERAFIM นั้นในตอนนี้เนี่ยก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยแฟนๆนะครับที่ติดตามวงการ k-pop มาเนี่ยก็ติดตามแล้วก็รอคอยนะครับพร้อมกับจับตามองการเดบิวต์ครั้งนี้ของพวกเธอกันมากๆเลยสำหรับตัวทีเซอร์ตัวนี้นะครับก็เป็นทีเซอร์เดี่ยวของสมาชิกคนแรกที่ทางค่ายนั้นปล่อยออกมานั่นก็คือซากุระหรือว่ามิยาวากิซากุระอดีตสมาชิกจากวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังอย่าง IZ*ONE นะครับในทีเซอร์ตัวนี้เนี่ยก็มีความยาวทั้งหมดอยู่ที่ สามสิบหก วินาทีนะครับก็จะเปิดเผยให้เห็นซากุระในลุคใหม่นะครับที่เป็นลุคที่ดูเปรี้ยวมากๆดู fierce มากๆและก็ยังดูสวยเซ็กซี่มากๆเลยนะครับซากุระนั้นเนี่ยก็ดูโตขึ้นมากๆเลยจากแต่ก่อนที่เป็นสมาชิกจาก IZ*ONE นะครับการเดบิวต์ใหม่ของเธอในครั้งนี้นะเนี่ยเรียกได้ว่าปรับลุคเปลี่ยนลุคใหม่ให้ดูน่าตื่นเต้นมากขึ้นแล้วก็น่าค้นหามากยิ่งขึ้นนะครับตัวทีเซอร์ตัวนี้เนี่ยซากุระก็มีหลายลุคเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลุคที่มาในชุดสูทนะครับแล้วก็อีกลุคนึงก็เป็นลุคชุดหนังนะครับที่เธอนั้นเนี่ยใส่เสื้อคอเต่าแต่ว่าเป็นเสื้อ crop นะครับเปิดเผยให้เห็นหุ่นที่ดีมากๆเลยของซากุระนะครับและก็ยังมาด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์ซึ่งในเซตนี้เนี่ยก็เคยเป็นเซตที่มีภาพหลุดออกมาในทวิตเตอร์นะครับที่แฟนๆนั้นเนี่ยออกมาพูดถึงกันว่าซากุระนั้นเนี่ยกำลังถ่าย เอ็ม วี อยู่หรือเปล่านะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่ซีนหนึ่งนะครับที่อยู่ในตัวทีเซอร์วิดีโอเปิดตัวซากุระนั่นเองนอกจากลุคสองลุคนี้ที่เราได้พูดไปนะครับก็ยังมีอีกหลายลุคเลยที่อยู่ในตัวทีเซอร์ตัวนี้นะครับแถมแต่ละลุคนั้นเนี่ยก็เป็นลุคที่แปลกตาแปลกหูแปลกตามากๆเลยนะครับแฟนๆที่ติดตามซากุระมาตั้งแต่อยู่ IZ*ONE เนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยเห็นแล้วก็ไม่ค่อยคุ้นกับลุคใหม่ของซากุระนะครับแต่หลายๆคนเลยก็ตื่นเต้นกันมากๆที่ซากุระนั้นเปลี่ยนลุคไปมากเลยนะครับกับการเดบิวต์ครั้งนี้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เราจะได้เห็นในมุมใหม่ๆของซากุระกันบ้างตัวทีเซอร์ตัวนี้นะครับซากุระเนี่ยก็จะอยู่ในสตูนะครับซึ่งภาพพื้นหลังเนี่ยก็จะมีตัวหนังสือที่เขียนชื่อวงนะครับเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีกราฟิกต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนฉากไปเปลี่ยนฉากมานะครับเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับดูเหมือนว่าจะมีความเป็นเทคโนโลยีมีความเป็น ไอ ที อยู่ในตัวทีเซอร์ตัวนี้ด้วยอาจจะเป็นการบอกใบ้นะครับว่าคอนเซปต์ของสาวๆนั้นเนี่ยจะมาในรูปแบบคอนเซปต์ของสาว ไอ ที สาวที่อยู่ล้ำสมัยขึ้นมานะครับจะไม่ได้เป็นการ comeback ที่ดูเหมือนว่าพวกเธอนั้นจะเป็นสาวสวนดอกไม้หรือว่าน่ารักสดใสแล้วครั้งนี้นั้นเนี่ยพวกเธอดูจะมาในแนวไฮเทคไซไฟหรือว่าจะเป็นการเดบิวต์แบบคอนเซปต์เหนือจินตนาการก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับแต่ที่แน่นอนเลยก็คือตัวทีเซอร์ตัวนี้นั้นเนี่ยปังมากๆนะครับหลังจากที่อัพลงเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงแล้วเรานั้นก็มาทำคลิปนะครับตอนนี้เนี่ยมียอดวิวอยู่ที่ สามแสน กว่าวิวนะครับแล้วก็มีคนกดไลค์เนี่ยมากถึง หนึ่ หนึ่งจุดหนึ่ง แสนไลค์เลย เพียงแค่ teaser แรกของซากุระนะครับก็ได้รับความนิยมมากมายขนาดนี้แล้ว ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าสมาชิก member คนต่อๆไปของทางวงนั้นเนี่ยจะปังขนาดไหนนะครับเพราะว่าเปิดตัวมาด้วยด้วยความปังขนาดนี้จากซากุระแล้ว คนต่อๆไปเนี่ยก็จะต้องปังขึ้นไปอีกแน่นอน แถม member แต่ละคนนั้นนะครับแฟนๆนั้นเนี่ยก็ยังลุ้นมากๆเลยว่าจะเป็นใครกันบ้าง ต่อจากนี้เนี่ยอาจจะเป็นแชวอนหรือจะไม่ใช่แชวอนก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากดูตัว teaser ตัวนี้ของซากุระนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้เลยที่ช่อง Official YouTube ของทาง HYBE ในตอนนี้เนี่ยวิวก็กำลังพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าซากุระนั้นเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นไอดอลคนหนึ่งที่มีฐานแฟนคลับเนี่ยมากมายนะครับทั้งเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็อินเตอร์เลย ดังนั้นเนี่ยการเดบิวต์ครั้งนี้ของเธอจึงได้รับการจับตามองมากๆเลยนะครับก็ไม่แปลกเลยที่ยอดวิวจะปังขนาดนี้ และบวกกับความสวยความ visual ของซากุระเนี่ยที่เลื่องลือมากๆนะครับแฟนๆนั้นเนี่ยก็คาดหวังมากๆเลยว่าซากุระกับลุคใหม่นั้นเนี่ยจะต้องเปรี้ยวจะต้อง fierce มากๆแน่นอน และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับนอกจากตัว teaser ตัวนี้ของซากุระแล้วเนี่ยทางเว็บไซต์เนี่ยก็ได้มีการปล่อยรูป teaser ของซากุระออกมามากมายหลายรูปเลยเรียกได้ว่ามาให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้ดูกันแบบจุกๆไปเลยนะครับ และแต่ละรูปนั้นเนี่ยก็สวยมากๆเลยซากุระนั้นได้โอกาสเปลี่ยนลุคใหม่ๆในการถ่ายรูปคอนเซปต์ครั้งนี้เนี่ยมากมายเลยนะครับ อย่างลุคแรกที่ปล่อยออกมานั้นเนี่ยก็เป็นลุคแบบ beauty shot นะครับที่ทำให้เราเนี่ยต้องตะลึงไปกับความสวยแบบระยะใกล้ๆแบบโฟกัสใกล้ๆหน้าของซากุระเลย ซึ่งการถ่าย beauty shot ครั้งนี้เนี่ยก็เปิดเผยให้เห็นถึงสีผมของซากุระนะครับที่ออกไปทางสีเทาอมม่วงนะครับเพราะว่าทั้งผมแล้วก็คิ้วนั้นเนี่ยจะได้มีการย้อมม่วงแบบว่าสวยมากๆ แล้วก็ดูแปลกตามากๆเลย ส่วนรูปอื่นๆนะครับก็มีหลายลุคเลยของซากุระที่ปล่อยออกมาให้พวกเรานั้นได้ติดตามกัน มีทั้งลุคหวานๆลุคเซ็กซี่เซ็กซี่ลุคสวยแบบ glam glam ก็มีนะครับ แล้วก็ลุคสบายๆอย่างเสื้อขาวกางเกงยีนก็มีให้ได้ติดตามเช่นกัน รวมไปถึงลุคที่แปลกตามากๆนะครับ กับความเซ็กซี่ของซากุระในเสื้อสีขาวกระโปรงสีแดงพร้อมกับการถ่ายรูปกับไม้เทนนิสนะครับ การปล่อยรูป teaser ครั้งนี้ของซากุระนั้นเนี่ยเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆที่ติดตามการเดบิวต์ของ LE SSERAFIM เนี่ยได้มากมายเลยนะครับ ยังไงเนี่ยใครที่เป็นแฟนคลับของซากุระนะครับก็อย่าลืมมาติดตามเป็นกำลังใจให้กับการเดบิวต์ครั้งนี้ของซากุระกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูตัว teaser ของซากุระทั้งในช่อง YouTube แล้วก็ในเว็บไซต์ด้วยนะครับ เพราะว่ารูปเนี่ยสวยมากๆ และตัว teaser ที่เป็นวิดีโอเคลื่อนไหวนั้นเนี่ยก็ปังมากเลยจริงๆนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็มาอัปเดตนะครับเรื่องราวการเดบิวต์ของสาวๆวง LE SSERAFIM ให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับ teaser ตัวแรกที่ปล่อยออกมาเป็นการแนะนำสมาชิกคนแรกของวงนั่นก็คือ Miyawaki Sakura นั่นเองนะครับ มารอดูกันว่าในวันต่อๆไปนั้นเนี่ยจะเป็นการแนะนำ member คนไหนหลังจากนี้นะครับและ member แต่ละคนหลังจากนี้เนี่ยจะปังขนาดไหนก็มาติดตามไปพร้อม ๆ กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่อง OMK KPOP ของเราเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อันยอง